มหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ
อย่าลืมมองกล้องด้านหลังด้วยนะคะ ตอนนี้สมา
และชนะสำหรับทีมนะคะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของเราค่ะ ก็จะได้แก่ทีม
ที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเด็กเป็นยังไงเนี่ย แต่ตัวนี้ที่ยังเมื่อกี้ฟังยังไม่ได้คำตอบคือว่าไอ้เบี้ยประกันที่กำหนดเช่นที่มันได้เรียกว่า6,000
เก็บตอนไหนเก็บระหว่างเป็นนักศึกษา หรือว่าเก็บหลังจากเขาจบแล้ว
เก็บช่วงเวลาปี 4ค่ะ
ปี 4แล้วถ้าเกิดมีปัญหาต่างๆ แล้วก็ประกันสุดท้ายเรา cover อันนี้ผมเห็นตรงกับพี่ธรรมนุเลยว่า ถ้าสมมุติว่าเราไปแบบปี 4ถูกไหมเก็บปี 4เนี่ย สมมติว่ามัน บางครั้งพ่อแม่อาจจะสนับสนุนอาจจะพอปีท้ายๆนี้
ที่ผ่านมาอ่ะท่านคงเห็นว่าเออลูกค้าได้เต็มๆเลย แล้วบริษัทประกันได้อะไร อย่างแรกคือโอกาสในการเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับ และ network ครับ ส่วนคอร์สที่2 Marketing and Sales ใช่ไหมครับ ระบบ network ก็คือเพื่อนชวนเพื่อนครับ ลูกค้า
อยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมครับ แล้วก็ติด deduct
ใช่ครับ
ครับ แล้วถ้าเขาชวนเพื่อนไม่ได้
เดียวยืนหนึ่งนะคะคำว่ายืนหนึ่งมีอยู่จริงตอนนี้
ใช่แล้วรางวัลมูลค่า 70,000 บาทด้วย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้นะคะลุ้นไปแล้วค่ะเกี่ยวกับประเภทนิสิตนักศึกษาต่อไปพี่ออน
ใช่แล้วนะคะ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 50,000 บาทพร้อมกับโล่รางวัลค่ะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเองค่ะก็ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกทีมจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะทั้งประเภทนิสิตนักศึกษา แล้วก็ประเภทประชาชนทั่วไป
โดยศูนย์ Center of InsurTech Thailand CIT ค่ะ ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบท่านได้พักเบรกกันสัก 10 นาทีนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ได้เตรียมอาหารว่างรวมไปถึงเครื่องดื่มกาแฟไว้
ใช่ค่ะ นำเสนอนะคะผลงานที่น่าสนใจค่ะ วันนี้นะคะสุดยอดค่ะเราต้องขอชื่นชมจริงๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงประกาศรางวัลค่ะ เรามี VTR มาให้ทุกท่าน
ขึ้น วิทยาการอันทันสมัยถูกนำมาใช้ขับเคลื่อนในทุกกระบวนการของการพัฒนาประเทศ ซึ่งธุรกิจประกันภัยก็ถือเป็นหนึ่งในภาคส่วนสำคัญที่มีส่วนช่วยในการบริหารความเสี่ยง บรรเทา และรองรับภาระความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตและการประกอบธุรกิจ ขณะเดียวกันก็จำเป็นต้องปรับตัวให้เท่าทันกับเทคโนโลยีที่ก้าวเข้ามาเปลี่ยนแปลงองคาพยพของธุรกิจประกันภัยยุคใหม่ เทคโนโลยีการประกันภัยเป็นการผลักดันนวัตกรรมที่ก้าวหน้าเข้ามาเป็นกลไกสำคัญในการดำเนินธุรกิจประกันภัย เช่น การนำโดรนมาใช้ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ การใช้ Big Data ประเมินความเสี่ยง และคาดคะเนโอกาสที่จะเกิดความเสียหายซ้ำในอนาคต รวมทั้งการพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาช่วยกลั่นกรองและตัดสินใจจากข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นต้น ด้วยเหตุนี้สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือสำนักงานคปภ.ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลและส่งเสริมให้ธุรกิจประกันภัยมีบทบาทช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้ระบบเศรษฐกิจสังคมของประเทศ จึงได้ดำเนินการจัดตั้ง Center of InsurTech Thailand หรือ CIT ขึ้นในปี 2561 เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกันกับภาคธุรกิจประกันภัยภายใต้ 4 ภารกิจหลักคือ 1. ส่งเสริมการศึกษาวิจัยพัฒนานวัตกรรมและแลกเปลี่ยนความรู้ด้านเทคโนโลยีประกันภัย 2. เป็นเวทีระดมความคิดเห็นเพื่อนำนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์มาพัฒนาและต่อยอดธุรกิจประกันภัยของไทย 3. สนับสนุนรูปแบบการเข้าถึงการประกันภัยและการให้ความรู้แก่ประชาชนด้านเทคโนโลยีประกันภัย และ 4. ส่งเสริมพัฒนาการใช้เทคโนโลยีประกันภัยในการกำกับดูแลธุรกิจประกันภัย เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมประกันภัยในการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มศักยภาพในการให้บริการและดำเนินธุรกิจ สำนักงานคปภ.จึงทำการพัฒนาศูนย์ CIT ถนนวิภาวดีรังสิตอย่างเต็มรูปแบบเพื่อใช้เป็นสถานที่ในการสร้างสรรค์ผลงานเทคโนโลยีด้านการประกันภัย พร้อมทั้งให้คำปรึกษาคำแนะนำและอำนวยความสะดวกแก่นักพัฒนา
โล่รางวัลค่ะ
ใช่ค่ะก็น่าสนใจมากเลยนะคะถือว่า เมื่อตอนสักครู่นะคะกิฟเห็นตอนพูดให้คำแนะนำนะคะคิดว่าหลายๆทีมเนี่ยก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะในการต่อยอดเนี่ยเทคโนโลยีหรือไอเดียของพวกเขาเนี่ยอย่าลืมมองกล้องกลางนะคะ
เรียนเชิญมองกล้องหลังด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็แสดงความยินดีนะคะกับทางมองกล้องด้านหน้าด้านหลังนะคะยิ้มแย้มนะคะมีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิดีโอด้วยนะคะทั่วไปนะสามารถนะคะรู้ในเรื่องของประกันภัยมากยิ่งขึ้นก็ยินดีด้วยคือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง10ทีมที่เข้ามานะคะในรอบนี้ก็ถือว่า
ค่ะ มีความรู้ค่ะ ค่ะ ไอเดียนะคะที่แปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจเก๋ไก๋สไลเดอร์มากเลยนะคะตอนนี้เชิญถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ค่ะ เหลืออีก4ทีมแล้วนะ
ค่ะ
ยังมีรางวัลชมเชยนะคะอีก1รางวัลก็เป็นความแบบอิ่มอกอิ่มใจนะ
นักศึกษาค่ะเชิญเลยนะคะได้รับนะคะรางวัลชนะเลิศค่ะเงินรางวัลมูลค่า 70,000 บาทค่ะยินดีด้วยนะคะพวกเขานะคะมาจากโฮมด้านการประกันภัย IoT มาผนวกร่วมด้วยนะคะทำเป็น Mobile Application ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องนะคะมีการแบบว่าสแกนหน้าต่างๆด้วยทุกทีมค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
ครับท่านกรรมการตัดสินนะครับซึ่งมาจากทั้ง ทางคปภ.และก็ทางครับ ผู้แทนสมาคมประกันชีวิตไทยผู้แทนสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับผู้แทนสมาคมนายหน้าประกันภัยไทยสื่อมวลชนรวมทั้งน้องๆที่ได้อยู่ใน10ทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็นำเสนอได้อย่างเข้มข้นนะครับผมขอ